มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ GTA w e <อ>และด่านแรกของคลิปนี้นะครับ<อ>ผมก็ได้ทำการบ้านมายังหนักว่าจะเล่นด่านยากยังไงให้คนไม่ออกเออไม่<อ>นั่นเลยครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่เลยเมื่อกี้นี่ผมพูดจบปะ<笑><笑>เหมือนจะไม่จบแหมยังไม่ทันจะพูดจบก็มีคนยกธงขาวไปต่อหน้าต่อตาแหมนิ่งเลยคุณผู้ชม ให้ตายสิผมอุสตส่าห์จะบอกว่าไม่นะครับด่านยากจะเล่นยังไงให้คนไม่ออกกันเออไปไอไ,ไม่นะพี่ไม่นะผมจะต้องผ่านไปได้ไม่ไ,ไม่ไมยากเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมเอาสิมีใครผ่านมาได้แล้วหรือยังเหมือนจะยังนะครับเอาสิรถคันนี้เป็นคันที่ผมอยากจะได้ด้วยนะครับก็สบายสครนะับเดี๋ยวถามจริงคุณผู้ชมชัดเลยครับคุณผู้ชม คัดเลยคือผมจะต้องขับโกคาร์ดคันนี้กลับไปจุดเดิมแต่เดี๋ยวก่อนได้เฉยอะไรกันครับเนี่ยถามจริงเดี๋ยวเดวมาไม่ได้หรือเปล่าเฮ้ยนี่โกคาร์ดใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องขึ้นบนแล้วผมจะลงล่างมาเพื่อวันนี้เบล โถเอ้ยมัวแต่วันดีเบลพลาดเลยจนได้แหมเอาเลยครับคุณผู้ชมครั้งนี้ผมจะไม่วันดีใครทั้งนั้นไม่ไม่วันดีแล้วมันจะผ่านได้คุณผู้ชมเอาละตรงนี้ต้องขึ้นข้างบนนะครับไม่พลาดคุณผู้ชมไม่โกคาร์ดก็ผ่านแบบนี้ได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ถามจริงมันผ่านมาได้ยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวใช้ไปเนี่ยโอ้เกือบไปแล้วคุณผู้ชม อย่ yes! <laughs> ยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชมสองคัน <laughs> ยังอยู่ครับโอเคมาตรงนี้ชัดเลยคุณผู้ชมต้องกลับตัวนะครับมาไม่น่ายากหรอกนี่ <c oughs> เอาสิครั้งเดียวผ่านนะครับขอครั้งเดียวผ่านได้ไหมเล่าก็ไม่ยากเท่าไหร่คุณผู้ชมใช่ไหมเหมื่อจะต้องลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับเอาสิขอผ่านนะครับ ครั้งเดียวเถอะคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ครั้งเดียวหรือเปล่ามันต้องครั้งเดียวอยู่แล้วมาขนาดนี้แล้วนะครับเออก็ไม่ยากนะครับไม่ยากด่านยากเล่นยังไงให้ง่ายด่านยากเล่นยังไงให้ด่านยากเล่นยังไงให้ไม่ยากแหมและทีนี้ไม่พลาดนะครับอโธ่เนให้มันได้แบบไหนสิคุณผู้ชม <laughs> โธ่เมื่อกี้พลาดได้ยังไงเดี๋ยวเดีย๋ดวยวเอาใครเห็นแวบบ เอาเลยครับคุณผู้ชมผมจะต้องรีบไปเพราะว่าผมไม่รู้ว่าอีกสองคันเนี่ยจะยังอยู่กับผมนานแค่ไหนนะครับโอเคตายอยู่นะครับไม่ยากเท่าไหร่คุณผู้ชมไม่ครั้งเดียวนะครับขอครั้งเดียวผ่านเถอะคุณผู้ชมไม่ยากครับไม่ยากโอเคได้อยู่จุดนี้โอ้ไม่นะใจะเย็นๆคุณผู้ชมใจเย็นๆสมาธินะครับไม่ผ่านนะครับะลุย ไม่ยากเหมือนกันตรงนี้เอาละครับเส้นชัชจะต้องมาให้ผมละคุณผู้ชมนั่นไงนั่นไงพูดยังไม่ทันจะขาดคำเลยเมื่อกี้นี้เดี๋ยวรอผมก่อนขอไปเข้าเส้นชัชก่อนอ,อีกหนึ่งคันคงไม่รีบไปไหนใช่ไหมคุณผู้ชมได้แล้วคุณผู้ชมผมผ่านมาได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าไม่พลาดนะครับนี่ม่พูดที่ไรมันพลาดทุกที รู้สึกว่ามันจะจังหวะซิดคอมเกินเกินไปแล้วคุณผู้ชมพูดทีไรพลาดทุกทีนะครับเออเอาเลยครับ <What? S 1> ได้อยู่คุณผู้ชม <c oughs> อยู่ดีๆกันตีรังกานะครับถามจริงายบายพี่ <c oughs> ผมขอเข้าเส้นชัยก่อน <c oughs> เอาเลยครับคุณผู้ชมด่านที่สองเพื่อความยากที่ต่อเนื่อง <c oughs> มาลุยกันต่อเลยกับด่านนี้ซึ่งด่านนี้ผมก็ได้เตรียมคนไว้4ี่คนนะครับ เรื่องคนหายหมดแมปเนี่ยคงไม่มีโอ้ยม่โอ้ทนสป,ปิลเลยไอ้บ้ามาจะรีบไปไหนกันคุณผู้ชมมาเราผมก่อนเลาผมก่อนเดี๋ยวเอาเรียบร้อยนะครับลงป่าไปหนึ่งคัน <c oughs> บอกแล้วอย่ารีบพี่รีบไปไบ้า <c oughs> ไม่ต้องรีบ <c oughs> ครับพี่ไม่ต้องรีบ <c oughs> อันเนี้ยอันเนี้ยมา <c oughs> ผมไม่เสียหลักหรอกอโถ เดี๋ยวเดี๋ยวไทุกคนมีครั้งแหลกเสมอ <c oughs> นี่ถึงขั้นเราเบิดกันเลยเหรอโอเคมามันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวทำจริงมายังได้อยู่นะครับคุณผู้ชมยังมีต่อ <c oughs> นี่สิยากจริงเหมือนจะยากกว่าด่านเมื่อกี้นี้ด้วยซ้ำนะครับคุณผู้ชมเกือบไปนะครับเอาละ มีแววนะครับไม่นะคุณผู้ชมไม่นะอย่าโอเคใจเย็นๆอย่าพลาด yes ก็ไม่เท่าไรนะครับคุณผู้ชมไม่เท่าไรเดี๋ยวที่เหลือว่ายังไงโชคดีแล้วกันนะครับผมขอตัวไปก่อนสี่คันสี่คนยังอยู่ครับยังไม่มีใครจากไปไหนแต่ผมจะจากพวกพี่ไปแล้วเพราะฉะนั้นผมขอไปเข้าเส้นชัยก่อนนะครับ หวานหมูอยู่นะคุณผู้ชมเออหวานหมูหมูกระทะเหมือนจะไม่ม <leadership> ีใครออกเลยนะครับคุณผู้ชมดต่านนี้พยายามกันต่อไปนะครับทุกคนผมขอตัวไปต่อกับอีกหนึ่งด่านก่อน let's go เอาละครับคุณผู้ชมด่านที่3กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับโกคาร์ดน่เอ้านิ่งนิ่งเหมือนคันนั้นจะนิ่งนะครับ ไม่รู้เอาชกดีล่วงไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปทางไหนเนี่ยคุณผู้ชมมาเห็นช้างล่วงจะล่วงตามช้างไม่ได้นะเออโถเอออะไรกันครับนี่เดี๋ยวที่สองเฉยคุณผู้ชมเหมือนจะต้องมาตรงนี้โอ้ยให้ตายสิคุณผู้ชมตกมาที่สามเดี๋ยวโอเคยังได้อยู่นะครับแต่เหมือนอีกคัน อีกคันจะไม่มาจริงๆนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ละ่ะผมขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้นแหม่แหมเป็นทางแบบนี้ผมไม่รู้หรอกนะถ้ามาเร็วกว่านี้นี่อาจจะล่วงไปข้างล่างได้นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวยังตามมาได้อยู่คุณผู้ชมเอาละ่ะรอผมก่อนนะครับแกงหนึ่งโอเครลอก่อนนะ ดานี้เขาไม่ได้แข่งกันหนึ่งส่วนสี่ไม้แต่ดานนี้เขาแข่งกันหนึ่งไม้เต็มคุณผู้ชมไม่ต้องรีบเอา้าเหมือนผมจะได้ที่สองกลับคืนมาละเหมือนจะพลาดใช่ไหมพี่เอาเลยครับผมขอตัวไปก่อนแต่ข้างหน้าเนี่ยคือไม่พลาดเลยเขาอยู่นู่นเดี๋ยวรอก่อนสิจะรีบไปไหนเนี่ยแหมโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคือนี่ผมเป็นวิญญ,ญาณเหลยครับคุณผู้ชมมา ไม่ได้การแล้วคุณผู้ชมไม่ได้การแล้วมากลับมาที่สามอีกแล้วคือด่านทำลายฉันผมบอกเลยด่านนี้เนี่ยไม่พลาดแน่คุณผู้ชมครั้งนี้ผมจะไม่พลาดนอกเสจากด่านมันจะทำลายผมไม่นะไม่นะโอ้ยดูแต่ละอย่างคุณผู้ชมเลเยอเอา ล่วงมาจากไหนไม่รู้ตอนนี้แหละโอกาสดีคุณผู้ชมนั่นแหละครับคุณผู้ชมตรงนี้ขึ้นสูงแล้วลงต่ำนี่ yes อ k a y อ h oh o oh. ยังครับเอาไม่ใช่ยังแต่ที่3มแล้วอั oh oh. ยังได้อยู่นะครับยังพอตามทันแต่ที่1เนี่ยหายไปไกลเลย yes <laughs> รีบมากก็เช่ว่าจะดีนะครับเออโอ้ย oh oh. ทมจริงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องรีบนะครับ โอกาสดีตอนนี้บายยนั่นไงคุณผู้ชมเห็นเส้นชัยมาแล้วแต่ทีหนึ่งเขาไปไกลเลยคุณผู้ชมไม่พลาดแม้แต่น้อยโอเคได้อยู่นะครับที่สองก็ยังดี <c oughs> เหมือนคลิปที่แล้วเลยเออขอผ่านแล้วครับขอผ่านไปทีเดียวนี่ได้อยู่ครับครั้งนี้ไม่พลาด <c oughs> โอเคโอเคใจเย็นๆน,นะครับตรงนี้คุณผู้ชม yes ที่สอง ยังดีนะครับยังดีกว่าที่สามเมื่อกี้นี้เล่นกัน4คนเหมือนว่าจะเข้าเส้นชัยได้แค่2คนนะครับอ่ะโอเคยังพอมีเวลาเหลือนะครับไปลุยกันอีกหนึ่งด่านนะครับไปกันเลยเอาละครับคุณผู้ชมด่านสุดท้ายของคลิปนี้มาเลยด่านเมื่อกี้นี้อาจจะไม่ใช่ทางของผมนะครับแต่ด่านนี้แหละทางของผมแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยมเบื่มกันได้เลยพี่ นี่แน่เ <c ười> สร็จไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังว่ายังไงเดี๋ยวโอเคใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆคุผู้ชมไม่อยู่อยู่กระมุนเฉยคุณผู้ชมอะไรเนี่ยไม่เอาสิโอเคเอาแลลวครับโอกาสดีคุณผู้ชมนี่แหละเอาลงรถทําไมปะโถมาเกี่ยวผมทําไมพี่เกี่ยวเอาเอาเกี่ยวผมละเกี่ยวผมละนี่แห,หมรอดเหรอรอด <c ười> อเหรอโอ้โอ ยังได้นะครับยังได้อยู่คุณผู้ชมเอาละครับยิงไปแล้วฮะอยู่ๆก็บินเฉยเอาละครับไม่นะ <c oughs> ทำอะไรต่เอามาทำไมผมจะบอกว่าดานนี้แข่งกันสองรอบนะครับซึ่งตอนนี้ก็รอบที่สองละคุณผู้ชมไม่นะยิงดักไว้ก่อนเลยไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าถ้าโดนนี่คือฮะ <What? S 1> แหมนึกว่าจะโดนอะโธอุต่าหจอดรอ <c oughs> เอาละครับก็ไม่ยากเท่าไหร่ดานี้แหม แต่ทไมอีก2คันเนี่ยรู้สึกว่าจะหายไปไหนอันนี้ไม่รู้นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า